พณท่านนายซอรันมิลาโนวิช ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชีย กรุงซาเกร็บ ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของสาธารณรัฐโครเอเชีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความปรารถนาและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีและความร่วมมือ อันยังประโยชน์ระหว่างกันให้เพิ่มพูนงอกงามสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่วัดปทุมวนารามเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวัตถุดิบเพื่อใช้ในโครงการกล่องอาหารปันสุข ซึ่งวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ได้สนองพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จัดขึ้น เพื่อส่งมอบกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชุมชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวันนี้ได้เชิญอาหารจากวัตถุดิบพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ตามพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ชุมชนวัดสามงามจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุด หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานคร ณ ราชกรีฑาสโมสรโปโลคลับ จำนวน เจ็ดสิบห้า ชุด หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานคร ณ โบสถ์พระมหาไถ่ เจ็ดสิบห้า ชุด สำนักงานเขตปทุมวัน จำนวน ห้าสิบ ชุด รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบ ชุด ในวันที่ หนึ่งถึงสิบ มิถุนายนนี้ โครงการกล่องอาหารปันสุขจะนำอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ป่วยติดเตียงในเขตปทุมวัน จำนวน เก้าสิบ ราย สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนโดยเสด็จพระราชกุศลและมอบสิ่งของสนับสนุนโครงการกล่องอาหารปันสุขได้ที่บัญชีวัดปทุมวนาราม ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ห้า ที่อาคารอเนกประสงค์สนามฟุตซอลมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ที่จังหวัดนครสวรรค์โดยเป็นครัวพระราชทานแห่งที่ สิบเอ็ด นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้มีนายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทาน เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมอบให้แก่ผู้แทนอำเภอต่างๆ รวมทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยสิบหก ชุดประกอบด้วย อำเภอพยุหคีรี หนึ่งพันห้าร้อย ชุดอำเภอโกรกพระ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ชุด อำเภอเมืองนครสวรรค์ เจ็ดร้อยหกสิบหก ชุด โดยเมนูอาหารพระราชทานในวันนี้เป็นข้าวสวย ไข่พะโล้ ปีกไก่ น้ำพริก และผักสด อาหารปรุงสุกจากครัวพระราชทานได้สนับสนุนและส่งเสริมการประกอบอาชีพของเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยการรับซื้อวัตถุดิบ ผลิตผลและผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรจากชุมชนต่างๆทั้งนี้ยังคำนึงถึงการบริหารจัดการครัวที่เน้นความสะอาด ยึดหลักสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐาน มีเมนูอาหารที่สดสะอาด บุคลากรในครัวแต่งกายตามมาตรฐาน นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการแจกจ่ายที่ดำเนินการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย จากนั้นประธานและคณะได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุไร้ที่พึ่งและผู้ยากไร้ที่มีรายได้น้อยในพื้นที่ตำบลบางมะฝ่อ อำเภอโกรกพระจำนวนสามราย พร้อมมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชี สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทรหมายเลข หนึ่งหกหกสี่
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตระหนักถึงความมั่นคงทางอาหารซึ่งมีความสำคัญแก่ประชาชนและประเทศชาติดังเป็นที่ประจักษ์ในพระราชกรณียกิจทรงติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีที่มีพระราชประสงค์ให้หน่วยทหารทั่วทุกภูมิภาคส่งเสริมให้พลทหารที่ประจำการได้เรียนรู้ด้านทำเกษตรอินทรีย์เน้นการทำเกษตรกรรมแบบองค์รวมครอบคลุมในทุกด้านตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ให้จัดสรรพื้นที่ในหน่วยทหารแบ่งเป็นสัดส่วนทำการเกษตรผลิตเมล็ดพันธุ์ผักที่มีคุณภาพสำหรับแจกจ่ายแก่ประชาชนในยามที่ประเทศไทยเกิดภัยพิบัติ ดังเช่นโครงการทหารพันธุ์ดีในค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลกที่สนองพระราชดำริจัดทำเกษตรแบบผสมผสานโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมบนพื้นที่จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบไร่ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีที่ได้จัดทำขึ้นจนเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมสามารถนำผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารบริโภคในโรงเลี้ยงของหน่วยหากมีผลผลิตมากพอจะนำไปจำหน่ายยังตลาดในชุมชนใกล้เคียงเพื่อให้กำลังพลครอบครัวและชุมชนรอบค่ายได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัยได้รับคุณค่าทางอาหารและยังเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลได้อย่างยั่งยืน
ก็มีมีพื้นที่ที่ จะทำได้เท่าที่ดูที่นี่น้ำก็ดีมากแล้วก็ดินไม่ดีแต่ก็ปรับปรุงได้ ก็ก็ ไปก็เธอบอกว่าใช้เป็นเข้าโรงครัวให้ กำลังพลจะมีโอกาสที่ได้ รับประทานอาหารที่ปลอดภัยที่มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็บำรุงร่างกายให้แข็งแรงแล้วในขณะเดียวกันก็ได้ ฝึกฝนการ ทำทำงานเกษตรแล้วก็หลายท่านที่ในที่นี้ก็มีความรู้ทาง วิศวกรรมซึ่งดูแล้วอย่างก่อก่อสร้างจะเป็นพื้นที่ศาลาหรือว่าแปลงเรือนอะไรนี้ก็ดูทำแล้วก็สวยเป็นพิเศษ ก็ ก็ใช้ความรู้มาผสมผสานกัน แล้วก็จะก็จะมีความรู้ในเรื่องของการจัดการ เรื่องน้ำจะมีความรู้ในการใช้เครื่องมือกลการเกษตร ก็ก็เรียกว่าเรามีความรู้ที่ดีแล้วก็พวกที่มาทำงานอยู่หรือมาเรียนหรือมาเกณฑ์อยู่นี่ก็เกณฑ์ทหารก็จะได้ ความรู้นี้ไปแล้วต่อไปก็จะไปจะได้เผยแพร่ในภูมิลำเนาของตัวเอง
โครงการดังกล่าวนอกจากจะช่วยคัดเลือกเหล่าทหารที่มีความสนใจได้เรียนรู้ด้านเกษตรกรรมอย่างครบวงจร ทั้งการปลูกผักปลอดสารพิษ การทำปุ๋ยหมัก การเพาะกล้า การเก็บเกี่ยวผลผลิต การทำปศุสัตว์ ตลอดจนการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน แจกจ่ายให้กับประชาชนในยามที่ประเทศไทยเกิดภัยพิบัติซึ่งปัจจุบันทางโครงการทหารพันธุ์ดี ได้นำผลผลิตในค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจัดรถพุ่มพวงลงพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการที่ไม่มีรายได้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นำผลผลิตไปแจกจ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ต้องถูกกักตัวในหลายพื้นที่พร้อมกันนี้ได้ขยายเครือข่ายให้จัดส่งทหารพันธุ์ดีพร้อมอุปกรณ์และเมล็ดพันธุ์สนองพระราชดำริสนับสนุนให้ประชาชนปลูกผักไว้รับประทานที่บ้านแบบพึ่งพาตนเองอีกทั้งยังเปิดโอกาสเป็นแหล่งการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิตโดยน้อมนำหลักการทรงงานตามศาสตร์พระราชาซึ่งโครงการทหารพันธุ์ดีได้ผลิตพันธุ์ผักพระราชทานช่วยภัยโควิด สิบเก้า อันจะนำมาซึ่งความสำคัญในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ปวีณาสมคิดทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง